หาเงินออนไลน์ง่ายๆกับ tiktok shop ไม่ต้องลงทุนสักบาท แค่ สอง นาทีก็ ทำได้ สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก infinity แปดแปด นะครับ ก็ฝากเพื่อนนะครับ ช่วยกันกดติดตามกด Subscribe ช่องนายตุ๊ก infinity แปดแปด นะครับ ที่ช่อง YouTube แล้วก็ที่ช่อง TikTok ให้ด้วยนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่เข้ามานะครับ แล้วอยากเพื่อนๆที่อยู่ใน TikTok นะครับ เข้ามาที่ช่อง TikTok แล้วอยากเรียนรู้เรื่องของเทคนิคการทำตลาดออนไลน์นะครับ ก็ให้เพื่อนๆคลิกที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเข้าไปที่ช่อง YouTube นะครับ ก็ไปเรียนรู้เรื่องของเทคนิคการทำตลาดออนไลน์ แล้วก็แพลตฟอร์มเสริมต่างๆได้ในนี้เลยนะครับเพื่อนๆที่นี้นะครับอ่ะฝากกดติดตามด้วยอ่า TikTok นะครับ แล้วก็ YouTube ทีนี้นะครับ ทำไมผมถึงบอกว่าแค่ สอง นาทีนะครับ ตอนนี้ TikTok Shop เนี่ยมันเป็นระบบ Affiliate ใช่ไหมครับ พอเราสมัครเข้ามาแล้วเนี่ย นะครับ เราจะมี TikTok Shop แบบนี้ ให้เราเข้าไปที่ในระบบนะ พอเราเข้าไปแล้วเนี่ยปุ๊บ พอเราเข้าไปเนี่ยนะครับ มันจะมีในส่วนของสินค้าตัวแทนเห็นไหม นี่นะครับ สินค้าตัวแทน เราก็กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไป พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ย ก็จะมีสินค้าให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลย ทีนี้เนี่ยเราก็เลือกขายได้เลยนะครับเพื่อนเห็นไหม ทีนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าตอนนี้มันมีสบู่อ่ะสบู่คูเบียเห็นไหม สบู่คูเบียนี่เห็นไหมครับ ซึ่งนะครับเราสามารถที่จะเข้ามาทำเอ่อเขาเรียกเข้ามาทำเป็น Affiliate ได้ แล้วก็เอาไปแชร์ในส่วนของเอ่ออะไรอ่ะในส่วนของ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ หน้าฟีดของเรา ทีนี้เดี๋ยวเรามาเพิ่มสินค้าก่อนนะครับ การเพิ่มสินค้าก็คือเนี่ยให้เรากดบวกเข้าไปได้เลยนะครับ กดบวกเลยอ่ะผมจะเลือกขายมาเลยคอมสูงมากนี่เห็นไหม ได้รับนี่คือเราจะได้รับนะ ถ้าเราขายได้นี่คือเราได้รับนะครับ นี่เห็นไหมคอมสูงมากนะครับ กดรับไปนะครับ กดรับไปนะครับ อ่ะกดอ่ะมีอีกไหมอ่าเราอยากขายอะไรนะครับเนี่ยเก้าสิบบาท อ่ากำไรเก้าสิบกำไรหนึ่งร้อยอ่ะ กำไรนี่นะครับอ่าเนี่ยวันนี้มีสินค้าให้เราเข้ามาเลือกทำตลาดเยอะนะครับ นี่กันสิวนะครับ นี่เห็นไหม เราก็เข้ามาทำได้ นี่นะครับเพื่อนๆโอเคไหมได้ตามนี้ นะครับอ่ะสมมติจบประมาณนี้เห็นไหมเสร็จแล้วนะครับ เราก็ออกมา เราก็ออกมานะครับ เราก็จะเจอสินค้าของเราเนี่ยอยู่ที่หน้าร้านของเราแบบนี้ เห็นไหมครับ อยู่ที่หน้าร้านของเราแบบนี้ เวลาที่เพื่อนของเราเข้ามาที่หน้า TikTok ของเรานะครับเขาก็จะเจอในส่วนของสินค้าที่อยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะทำตลาดสมมุติว่า เอ๊ะ เราดูว่าสินค้าตัวเนี่ยตัวไหนเราได้รับค่าคอมมิชชั่นเยอะ ทีนี้เราก็ต้องดูว่าแล้วเราจะเลือกโปรโมท สมมุติว่าเราจะเลือกโปรโมทสินค้าสักตัวหนึ่ง นะครับ เป็น เป็นสินค้าตัวไหนดี เดี๋ยวขอดูนะว่าตัวไหนมีค่าคอมเยอะๆ นะครับ เห็นไหม พอเข้ามาใหม่มันก็จะมีสลับเข้ามาไหมครับ มีตัวนี้มาอีกแล้ว เห็นไหมนี่ ได้กำ แต่ว่าเขาขายประมาณ หนึ่งพัน เราจะได้ค่าคอมเท่านี้บางทีละเรทหลักพันเนี่ยเราอาจจะขายยากนะครับเพื่อนๆ เรทหลักพันเราอาจจะขายยากนะครับ ตรงนี้อันนี้เราก็ต้องดูนะคราวนี้เราย้อนออกมาดูที่ตรง Product Manage ตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่ นะครับอันนี้เราเราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นคือเราเข้ามาดูตรงนี้ก็ได้นะย้อนออกมานะครับให้เราเข้ามาดูว่าเราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นถ้าเราขายสินค้าได้เนี่ยก็คือยังไงให้เรามาดูที่ตรง manage manage product นะครับตรงนี้อ่า แล้วเราก็จะเห็นว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยเราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นเนี่ยนะครับประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท ต่อสินค้าต่อเอ่อต่อสินค้าที่สั่งซื้อ เห็นไหมครับก็คืออัตราค่าหน้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมากทีนี้แล้วเราจะทำยังไงล่ะให้คนเนี่ยรู้จักนะครับเราก็เนี่ยเข้าไปนะครับ ถ้าเขามีให้เราเซฟรูปเราก็เซฟรูปถ้าเขาไม่มีให้เราเซฟให้เรากดแบบนี้ครับแล้วเราแคปหน้าจอไป อ่ะเทคนิคผมนะแคปหน้าจอไปแคปหน้าจอเสร็จปุ๊บนะครับเพื่อนๆก็เข้ามาที่หน้า TikTok ของตัวเองเลย ออกมาที่ TikTok TikTok ของตัวเองนะครับไปเพิ่มเอารูปเมื่อกี้ที่เราทำมาเมื่อกี้เนี่ยนะครับไปทำไปเพิ่มมา อ่ารูปของเราเมื่อกี้นะครับเราก็เอารูปของเราเมื่อกี้นี้ไปเพิ่มมา นี่เลย นะครับเห็นไหมก็จะมีมาแล้วนะครับก็จะมีมาแล้วแบบนี้นะได้รูปมาแล้วจะใส่เพลงใส่เอฟเฟกต์ก็ได้นะครับ คราวนี้เอฟเฟกต์เนี่ยเราอาจจะแบบ ถ้าเราไม่ชอบก็กดไป จริงๆผมก็ไม่ค่อยถนัดนะครับเรื่องของ TikTok แต่ว่า ผมว่ามันน่าสนใจดีมันทำให้ หลายๆฟังก์ชันเนี่ยนะครับผมว่า น่าจะช่วยทำให้เราเพิ่มยอดขายได้นะครับ อันนี้มันก็จะ จริงๆอยากได้แบบดำๆเขาทำกันยังไงเนาะนะครับเราก็ไม่ค่อยจริงๆผมก็ก็ยอมรับแหละว่าตัวเองก็จริงๆอ่ะอันนี้แล้วกันนี่นะครับเห็นไหมเราก็ทำไป ในอันนี้นะคือให้ดำมาก่อนแล้วก็ค่อยมามูฟแบบนี้ก็จะเห็นเป็นฟังก์ชันนะครับอ่าโอเคไหมเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เอ่อหลอดนี้ สิวกลัวเห็นไหมเขาจะเขียนเลยหลอดนี้สิวกลัว ใช่ไหมครับ ปั๊บกดลงไปเห็นไหมนะครับไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะอ่าไม่เป็นไรนะครับเสร็จแล้วนะครับให้เราให้เรานี่เลยนะครับให้เรามาตรงนี้นะครับลิงก์ตรงนี้อ่ะเห็นไหมมีลิงก์อยู่นะครับเนี่ยเห็นไหมลิงก์นี้กดเข้าไป แล้วเขาจะมีให้เราเพิ่มสินค้า เราก็เพิ่มสินค้านะครับอ่ะเดี๋ยวคอมมันมาช้านะ อ่ะเพิ่มสินค้านะครับแล้วเห็นไหมเขาก็จะมีให้เราเลือกนะครับเราก็กดเพิ่มเลยนะครับ กดตรงเพิ่มนะกดตรงนี้นะครับแล้วก็กดเพิ่มนะครับเพิ่มปั๊บเห็นไหม อ่ะผมไม่ใส่ชื่ออะไรนะผมใส่ชื่อเดิมของเขานี่แหละใส่ลงไป นะครับหลอดนี้หลอดนี้สิวกลัว นะครับเสร็จแล้วตรงนี้เขาจะมีให้เราใส่รูปภาพหน้าปกอ่ะเราก็จะเอารูปภาพหน้าปกอันอันของเรานี่แหละอันนี้ก็ได้นะครับ ใส่ลงไปก็ได้ อย่างนี้เลยนะครับขยายได้ไหมอ่า เราอาจจะใส่อะไรเพิ่มลงไปดวนดวนอ่ะดวน ดวน โปดวน โปวัน สุดท้าย นะ แบบนี้นะครับปิ๊บนี่นะครับลากมันขึ้นไปวางนี่เลย อย่างนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆหลอดนี้สิวกลัวอ่านะครับบันทึกไป นะครับโอเคได้ไหมมาประมาณนี้นะครับเรียบร้อยแล้วเราก็แล้วเราก็เอาลิงก์ของสินค้าเนี่ยของเราในหน้าไปแล้วถ้าท่านใดที่เข้ามาดูแล้วยังงงๆอยู่นะครับก็ลองลองเข้าไปดูซ้ำนะครับที่ผมทำไว้ตรงนี้ตรงตรงนี้อาจจะเป็นแฮชแท็กเกี่ยวกับ อะไรอ่ะต้องดูว่าแบรนด์ที่เราทำเนี่ยเป็นของอะไรนะครับเจล เจลกู้ผิวอ่ะสมมติเราอาจจะใส่เป็นแฮชแท็กเข้าไปหน่อยนะ เจลกู้ ผิวอ่า ใช่ไหมเจลกู้ผิวนะครับปึ๊บนี่ แล้วก็เอาเป็นอะไรสิวสิวอ่ะเราอาจจะใส่แฮชแท็กเป็นสิวก็ได้ครับ นี่เลยนะครับก็ใส่ไป แฮชแท็กแฮชแท็กสิวอ่ะ แบบนี้นะครับอ่ะเรียบร้อยนะครับพอเราทำได้แบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ใส่เข้าไปแล้วนะเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ โพสต์เลยอ่ะโพสต์ไปนะครับทีนี้พอเราโพสต์ไปนะครับเราก็ไปกดถูกใจของตัวเราสักนิดนึงถ้ามันขึ้นมานะครับเพื่อนๆอ่ะกดถูกใจของตัวเองสักนิดนึง อ่ะก็เรียบร้อยแล้วทีนี้นะครับหน้าที่ของเราต่อไปคือเราก็อาจจะเอาไปแชร์ใน Facebook เอาไปแชร์ในทีนี้เราเอาไปแชร์ที่ไหนล่ะเอาไปแชร์ใน Facebook เอาไปแชร์ในในเรียวใน Facebook เอาไปแชร์ใน อะไรอะ ไลน์ Boom อย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าใน ใน YouTube อันนี้ผมไม่แนะนำแล้วก็จะมีอีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือในอะไรครับในส่วนของ ไอ จี Reel นะครับเนี่ยเราก็ไปเพิ่มเติมได้นะครับอ่ะลองเอาไปใช้กันดูนะครับเทคนิคนี้ หาเงินง่ายๆนะครับกับ tiktok shop นะครับแค่ สอง นาทีนะครับแต่ว่านี่ผมเพิ่มเทคนิคเข้าไปให้ส่วนข้อมูลต่างๆนะครับการสมัครโน่นนี่นั่นเนี่ยนะครับก็ให้เพื่อนนะครับเข้าไปกดติดตามนะครับที่ช่องนะครับก็คือให้เพื่อนเข้ามาที่ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ในช่องของผมนะครับในส่วนของโปรไฟล์ใน TikTok นะครับแล้วให้กดลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับระบบเนี่ยก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยเข้าไปที่หน้า YouTube นะครับแล้วก็ในใน YouTube เนี่ยนะครับให้เพื่อนๆดูเนื้อหาข้อมูลที่เกี่ยวกับ TikTok Shop ทั้งหมดนะครับผมก็จะเอามาเรียงไว้ให้อยู่แล้วนะครับก็ลองดูแล้วกันเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้เสริมนะครับแล้วก็สร้างรายได้เพิ่มโดยที่เราไม่ต้อง เอ่อใช้เงินเลยนะครับเหมือนจับเสือมือเปล่านั่นเองนะครับก็เหมือนเดิมนะครับก่อนจบก็ฝากให้เพื่อนช่วยกันกดติดตามกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube นายตุ๊ก infinity แปดแปด นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับช่อง TikTok นะครับนายตุ๊ก infinity แปดแปด เช่นกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีเทคนิคดีๆจะเอามาบอกกันนะครับเพื่อนไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ